ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันซอยจุเมนูซอยจุ
ซอยจุนะครับ อันนี้เนื้อเนื้อเนื้องัวหรือควายครับนี่
เนื้องัวครับ
อ๋อเป็นเป็นงัวนะครับไม่เนี้ยงัวสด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 ๆเลยเอาเอาสิมึง
งัว มาครับชิม ชิมแล้วกันครับพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพันตับ ต้องใช้มือนี่แหละ
เออมันยังแซ่บอ่ะเมื่อนั้น
อืมครับอร่อยอร่อย
เรื่อง
จิ้มจิ้มแจ่ว ข้าวข้าวคั่วเยอะไปหน่อย
เงินเลย อืม เป็นไง
พี่น้องครับ
เป็นไง ขม
สุดยอดแต่แต่
ขมปะ
ผม
ขมมันต้องขมต้องขมครับพี่น้องครับ นี่แซ่บ เอาเอาคำใหญ่ๆเลยครับ
น้ำโคกตาม
อืม
ยาดอง
ครับ
อืม เคี้ยวหนึบ
อืม
กึ๊บอืม
ครับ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 
อืม
อืม
อันนี้อีก
อืม ขอกันแค่หน้า
อืม ขออภัยคนที่บ่มักเด้อ
ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บผู้มักก็แซ่บ
น้ำ แซ่บ แซ่บอืม
อืม
อืม อืม ก็เริ่ม
เอาพี่น้องฝากพี่ฝากน้องทางบ้านครับ อ่า อืมผักมา
ไม่ต้องมีอย่างมากมาย
ครับ ครับพี่น้องครับ
แค่นี้ก็สุดยอด
วันนี้ สิได้ขอตัว เอาคักๆก่อนนะครับพี่น้องครับมันมันมันสิใช้เวลาโดนเนาะครับผมเดี๋ยวบัดนี้
ครับ อืม ใช้เวลานาน
คอยพบพ้อกับเฮาสองคนใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้สองคน
ครับ มาเจอกันใหม่ครับ
ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ